อีหวานมือแย่เอาใหม่เอาใหม่อยากเป็นเก้าอี้วะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม อ๋อโทษโทษ
เธอจะได้นั่ง
ขอโทษ
อีคุย
พี่ขอไม่นั่งได้ป่ะพี่ขอสลับกันได้ป่ะน้อง
โอเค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  จะนั่งเงียบ
แบบสลับได้ไหม
สลับทำไม
น้องอาจจะนั่งพี่หรือเปล่าน้อง
ต่อดิ
ๆก่อน
ได้พี่
เออก็สลับไงพี่ไม่นั่งน้องน้องจะนั่งพี่นี่แหละเออ
พี่เด็กพี่เยอะปะเนี่ย
ไม่เยอะครับก็ประมาณร้อยกว่าคนนะไม่เยอะไม่เยอะ <laughs> พูดเล่น
ไม่เป็นไรหนูรู้มือ
เนาะ
เย็ดเครู้ใจด้วยไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะ
หนูอยากเป็นคนที่ร้อยหนึ่ง
จะได้ เยี่ยงวะ
พูดจริง
พูดไม่ออกเลยวะ
ยังเรียนอยู่ปะ
ไม่เรียนแล้ว
เอ้ยทำไมอ่ะ
จะไปเป็นเด็กเสีย
เอาทำไมอ่ะ
พี่อยากเป็นเสียเพื่อนหนูปะหรอ
เดี๋ยว
พี่พี่ชื่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ ทำงานเก็บตังค์เป็น ให้นะ
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ไม่บอกอยู่นายครับ
เออเหมือนยูดาย
ยูไนนี่คือชื่อจริงๆหรือชื่อ
ชื่อนายครับ
แอป
แต่ชอบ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 ยูไดครับชอบยูไดจัดเลยก็ชอบบันมิว
แล้วมาร์คคืออะไร
แล้วก็เอายูได อยากเป็นเหมือนยูไดอ่ะ ผมก็ cast เกมนะ ผมก็ stream เกมอยู่
จริงอะ
ไม่ไม่จริง
เกมอะไรพี่